ขอต้อนรับสู่ Silent Hill อ๋อเดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเราฆ่าแมรี่ไปแล้วเหรอวะ
What is this?
นี่คืออะไร
It's what you've been looking for.
สิ่งที่คุณกำลังตามหาไง
Let's go.
ไปกันเถอะ อ้าวไม่ใช่ว่าเราฆ่าแมรี่มาเรียไปแล้วเหรอวะ มันคือแมรี่หรือมาเรีย เดี๋ยวนะแมมามาเรียมันออกจาก Silent Hill ได้ด้วยเหรอ
Better do something about that cough.
คุณควรทำอะไรกับอาการไอนั่นนะ โอ้ reach the Maria ending โอเคเราวาร์ปไปตอนจบได้ไหม ผมกลัวแม่งติดลิขสิทธิ์ที่ไหนอ่ะนี่ไง การต่อสู้ปกติปริศนาเอ่อฉากจบมาเรีย save ไปก่อน ฉากจบที่พบหนึ่งเต็มแปดว้าว เวลาเล่นทั้งหมด สิบสามชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาทียี่สิบแปดวินาที ระยะการเดินทางหกสิบกิโลเมตร โอ้โห ยาที่รวบรวม สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อความที่รวบรวม หกสิบสาม จำนวนยาการพยายามเปิดประตูที่ล็อก สามร้อยเก้าสิบห้า จำนวนที่ตรวจดูแผนที่เท่ากัน จำนวนศัตรูที่กำจัดทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ ตัว มันมีถึง สี่ร้อย เลยเหรอวะในเกมนี้ผมรู้สึกทำไมมันนับไม่ไม่เกิน สี่ร้อย วะ ฆ่าศัตรูด้วยปืน เจ็ดสิบแปด ฆ่าศัตรูด้วยอาวุธประชิด สามร้อยห้าสิบสอง ความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับ สองพัน โอ้โห อาวุธที่ใช้ท่อเหล็ก จำนวนกระสุนที่ยิงอ่ะบลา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 ตายไม่ไม่ตายเลย อ่ะ เกมใหม่ New Game Plus อ่ะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับเอ่อ Silent Hill Remake อ่าด้วย mod ภาษาไทยของเพจไม่ ไม่พร้อมไม่แจกนะก็สำหรับผมเนี่ยเป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นสักภาคเลยนะแล้วก็ หนังเคยดูแต่ว่าเกมไม่เคยเล่นเพราะว่าผมกลัวเอาตรงเลยแม่งน่ากลัวมากแล้วก็ puzzle เนี่ยแอบยากเพราะว่าผมดูช่องพี่เบย์เล่นแล้วรู้สึกว่า เออถ้าเรา แก้มั่วๆเนี่ยแม่งไม่ไม่ได้แน่ๆนะครับแล้วก็อย่างคือเอ่อ ลองเปิดใจเล่นแหละเพราะว่ามันลดราคาด้วยแล้วก็ เพจเขาแปลไทยมาก็อยากลองทำด้วยก็สนุกดีแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะอยากลองทำให้ครบแปดจบทุกแปดเอ่อเริ่มทุกทุกการจบนะให้เป็นภาษาไทยเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอมาให้นะสำหรับการจบทั้งแปดแบบนะว่าจะเป็นอย่างไรก็ เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใน เกมถัดไปว่าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเป็นเกมในเดือนไหนก็รอติดตามชมและก็ถ้าผมว่างจริงก็จะทำแปดจบให้ดูนะทำคลิปวิดีโอแยกออกมาก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาถึงตอนจบนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ